ร้าวมุมฉากผนังซ่อมยังไง ดูเลย หนึ่ง นาที ใช้คัตเตอร์ใบใหญ่ กรีดเปิดแผลเพื่อให้วัสดุซ่อมแซมเข้าไปได้ แล้วใช้แปรงปัดฝุ่นปัดทำความสะอาด จากนั้นเราใช้ตัวนี้สิงห์ซีแลนเฟล็ก เอส เอส เอฟ หนึ่ง เปิดกระป๋องใช้ได้ทันที โป้งลงไป แล้วใช้นิ้วปาดช่วยเพื่อดันให้เนื้อซีแลนเข้าไปได้เต็มร่อง ตัวนี้ล้างออกง่ายไม่ติดนิ้ว ตรงขอบที่เกินมาพยายามปาดให้เรียบที่สุด จะได้ไม่ต้องขัดเยอะ ทำการขัดแต่งบริเวณขอบให้เรียบด้วยกระดาษทราย ปัดฝุ่นออกและใช้แปรงทำการทาสีตามขั้นตอนปกติ เพียงเท่านี้ก็ซ่อมรอยร้าวมุมฉากเรียบร้อย มีทำอีกหลายคลิป กดติดตามให้ด้วยนะ
Singhamortar.